กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านเนาะ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังบ่ได้ไปไสพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนแฮงๆ หากะไคแหน่หน่อยหนึ่ง ยังรินแยะๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกลัดทางเนาะ บรรยากาศรอบนอกพี่น้อง รอบนอกบ้านเนาะ ฝนกะรินแยะๆ แบบนี้แหละ ไปไสกะยาก แม่น้องแก้มบุ๋มกะยังอาการกะยังแบบ ยังเป็นบ่ม่วน เป็นส่งโล่งส่งเหลงพี่น้องเอ้ย เฮาก็กินยาลงไปแล้ว แต่เช้ามานี่ก็กินยาลงไปแล้วเนาะ สองเทื่อกินแล้ว ຜູງແຫ เฮือนลุงแม่น้องแก้มบุ๋ม ຜູງแห เฮ็ดแหอึกกระทึก สงสัยสิไปตึกพายแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละพี่น้อง พาหมู่ไปตึก คนเทื่อละสี่เทื่อละห้า เพราะว่าน้ำก็บกแล้วเนาะ ฝนก็แฮงๆ มาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนตกลัดทางแหละเนาะ อีกอย่างเฮาก็บ่สำบายกับปานนี้ เบิ่งทางสวนแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละพี่น้อง หมากม่วง ตะหน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ กกพลูเฮากำลังแตกเนาะพี่น้องเนาะ กกพลูแล้วก็กกหมาก เพราะว่าแม่ใหญ่จื้นเพิ่นมักเคี้ยวหมาก คันเพิ่นบ่ใส่หมากบ่แล้ว ก็เลยปลูกให้เพิ่น มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มยังบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ โอ้ เสื้อพ่อน้องแก้มบุ๋มตกเลย ฝนแฮงๆ มา แฮงมาพี่น้องเอ้ย อาการแม่น้องแก้มบุ๋มกะดีขึ้นหรือบ่ดีขึ้นกะยังบ่ฮู้พี่น้อง เพราะว่ากินยากะไค บาดเฮาบ่กินยากะสิลอยๆ เนาะ ต่างแต่ว่าบ่ได้เจ็บคอ คอน่ะบ่ได้เจ็บ ฝนแฮงก็แฮงมาพี่น้องเอ้ย ยามเดือน 4 นี่ฝนตกดูดูพี่น้อง จักดูบ่ดูเนาะ จนเห็ดละโงกเกิด เห็ดละโงกจนป่ง แฮงก็แฮงมาพี่น้อง โอ้ย ฝนแฮงก็แฮงพี่น้อง ไปทางใดก็บ่ได้เลยแม่น้องแก้มบุ๋ม ฝนแฮงพี่น้อง ฝนแฮง แฮงมาแฮงมา มื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย จนพี่น้องสิเบื่อเนาะ เฮาบ่ได้ไปไส อยู่แต่ในเฮือนนี่แหละ ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี